เดี๋ยวจะมารีวิวครับท่อสูบน้ำ อันน้อยๆใช่ไหม เดี๋ยวมาให้ไม้เล่นครับ นี่
ยางรั่วด้วย
ยางรั่วด้วยเองไปเติมลมก่อนไป อ่าเดี๋ยวว่าต่อเล่นครับดูที่ว่าอันเนี้ยจะแรงแค่ไหนครับเดี๋ยวเจ้าของคนที่ทำนะครับ คนที่ทำอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะแปะ อ่าหน้าเฟซไว้ให้ ใต้คอมเมนต์แล้วกันครับถ้าใครอยากได้อยากเล่นเหมือนผมนะอันนี้เขาสปอนเซอร์มานะครับผมไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่ครับราคาขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับมอเตอร์จะเอาแรงขนาดไหนอะไรแบบนี้ครับลองสอบถามมาได้ครับไปเดี๋ยวไปเล่นกัน อ้าว ต่อ
วางก่อนหรือต่อก่อน
ก่อนก่อน อันนี้สมมติเหตุการณ์ว่า บ้านไม้น้ำท่วมมิดหลังคาแล้วจะมาสูบน้ำออกกัน ท่วมไหม
มิดหลังคาด้วย
อืมมิดหลังคาเลยล่ะ อันนี้ต่อตรงไหนเอาใหม่
สีไม่ใช่ สีเหลืองนั่นไง
สีเหลืองอ๋อ
ก็พี่เป็นคนบอก
เออใช่สีเหลืองอะสีเหลือง มัฟ อันนี้มันจะขึ้น มันจะขึ้นความเร็วของมันนะ อ่ะหมายเลขเดี๋ยวพี่จับไว้ในกล้องเห็นไหม มันจะขึ้นความเร็ว ความเร็วของรอบ อันนี้ขึ้นเท่าไหร่นะ
สามจุดแปด
สะ สามเจ็ดอ่ะเรื่อยเรื่อย ใช่วะมันคือความเร็ววะ อ๋อ ไอ้นี้แป๊บนึง ไอ้นี้มันหลุดครับผมเล่นเล่นไปนี้หลุดยังไม่ได้ขัน ไอเนี้ยมันหลุดจากมอเตอร์เมื่อกี้นี่ยังไม่ได้ขันเดี๋ยวขันแป๊บนึง กูเจมันเมื่อกี้ พี่ก็ขันนั่นนะรอบหนึ่งอ่ะ มันหลวม
มานิดหนึ่ง
มันหลวมได้ไงวะ
แต่ตอนแกะล้างหนูหมุนเล่นอยู่มันหลุดอะ ไม่มันหลุดอยู่แล้วไงหนูก็จับมันก็หลุด
ไอ้ไม้ทำพัง
ไม่ใช่
ใช่ ไอ้ไม้ทำพัง
เปิดเลย
อย่า นิ้วเนอะ
เปิดเลย
เองจะว่าคนอื่นชอบแกล้งเองเองก็ชอบแกล้งคนอื่นไอ้ไม้
ก็พี่ชอบแกล้งหนูก่อน ฝา แรงปะ ซิ่งมาก
อ่ะเองอยู่ เองอยู่ตรงนั้นอะแล้วขาวๆเดี๋ยวพี่อยู่ในร่มพี่ยอมดำ โอเคนะ
จ้า
ไม่เอาเปรียบน้องครับ อ่ะเร่ง ไหนวะ สี่ เฮ้ยออกแล้วออกแล้วนี่ อันนี้คือสี่สิบสี่ครับ นี่อ่ะหมายเลขอีก ลองเร่งแรงๆเลย
โอ้
เต็มที่เฮ้ยลงน้ำแล้วไป เอาดับดับแล้วดับอ่ะ
โดนโดดเข้าขี้ดินไปแล้ว
โอ้โหขี้ดินมาเต็มเลย เอ็งเอ็งดับหรือว่ามันดับเอง
มันดับเองก็หนูก็เลยปิด
อ่ะลองใหม่ดิ ไม่ไปแล้วอ่ะ
ไม่หมุน
ครับ พังเอาใหม่
ยังยังไปนู่น
อ่ะลองใหม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย อุ้ยมันแรงนะเนี่ย เอาเลยเอาเลย เอาเลยเต็มที่ อื
แรงสุดเท่าไหร่สุดละ
มร้อยแล้วนะวิ่งร้อยเลย
สิบกับสิบจุดศูนย์ป่ะ
น้ำแห้งน้ำไม้เบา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 เดี๋ยวรอน้ำอ่ะเอาเราเปิดน้ำไว้ตรงสามโอ่งไปในหมดทำไม
ไปนู่น
พี่ว่าไหลออกหลังบ้านหมดแล้ว
ร้อนเน็ต เราจะมารีวิวกันค่ะวันนี้ อืม พี่เก่งอะน้ำมันจะเต็ม
โอ้ ก็เรียกว่าน้ำไม่เต็มไอ้หมามันแอบเล่นอยู่คนเดียวเองอะ
ทดสอบเครื่องไง เออจะหลุด อืม <laughs>
โอ้เด็กดื้อแอบเล่น อ้าวเล่นกับพี่ไหมเล่น โอ้นี่แต่กล้องเรามาดูใกล้ๆเนี่ยระยะของมันเนี่ยว่าแรงนะ แรงมากเลยตอนนี้น้ำไม่พอดูแล้วครับ น้ำไม่พอดูแล้ว น้ำไม่พอดูแล้วไม่
ว่า
ดับก่อนดับก่อนรอน้ำก่อน อ่า โอ้โหนี่
เร็ว
ตัวข้างในนี่ มันดูดขี้ขยะไป เต็มเลย ตัวขี้ขยะ
อู้ร้อนจีด
ก่อนไหม
มันตากแดดอยู่โอเค
เดี๋ยวดูใหม่นะเดี๋ยวลองใหม่ครับแรงๆไงนะแต่มาเล่นเต็มที่นะเดี๋ยวรอน้ำก่อนเด้ออย่าใจร้อนไปด้วย
ดูดเร็วมากเลย
เฮ้ยพี่ว่านั่งผิดที่แล้ววะ
<laughs> ถูกแล้ว พี่นั่งตรงนั้นมาตั้งนานแล้ว
เองต้องมานั่งตรงนี้เดี๋ยวเองดำ
หนูไม่กลัว หนูกลัวพี่ดำมาสิ
พี่ตอนนั้นน่ะถ่ายคลิปดำพี่ทำไม่ได้หนูดำยังเลยอะลบออกเลยไหมอะ
ถ้ามันดำเกินแล้วนะ
นะ
หมุนสิบ
สิบก่อนอ่ะหมุนที่สิบ ไปไหม
ยังไม่ถึง
ยังไม่ไป
สิบแล้ว
สิบแล้ว
ไม่หมุนด้วย
ยี่สิบ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วอะไรละ
สิบเก้ายี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบเนี่ยหมดแล้วนะ ปื๊ดน้ำออกยัง
ไม่ขึ้นนะ
ยังไม่ออก อ่าไป
สามสิบ
ยาง
สามสิบแล้ว
ยาง มาแล้ว อีก ปื๊ดตอนนี้น้ำมาแล้วครับปื๊ดสี่สิบ
สี่สิบ
ปื
สี่สิบแล้ว
๊ดเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
ต่อไปห้าสิบ
อืม ไอเนี้ยไอสายเนี่ยคือสาย น้ำวนนะครับ ทำให้มอเตอร์เย็นลงครับหมายเลขเต็มที่
สามสิบแล้วเอ้ยห้าสิบแล้ว
น้ำท่วมแล้ว เท่าไหร่แล้ว
หกสิบ
ร้อยเลย โอ้โหยังแรงอ่ะ อันนี้มันจะเป็นระบบน้ำวนของมอเตอร์ครับแรงแรงมาก ว้ายน้ำจะแห้งแล้ว
เปิดตั้งนาน
ปืดมาแล้ว
แล้วเราจะมาดูกันว่าเดือนนี้จะจ่ายค่าน้ำกี่บาท เพราะตอนนี้ได้โทษหน้ารัก
ก็ตอนนี้เราก็เล่นกันสองคนนะครับเราก็ต้องหารครึ่งนะครับค่าน้ำ
ไม่ไม่ไม่
เราไม่ได้เล่นคนเดียว แห้งแล้วมาเบาเครื่องหน่อย ปืนแห้งแล้วน้ำไหลไม่ทันแล้ว
เหลือห้าสิบ
อ่า โอ้ยติดเต็มหัวกะโหลกเลย ปืดเร่งหน่อยนึง
หกสิบ
อืม ว้า แห้งแล้วครับ เรียบร้อยน้ำแห้งแล้วตอนนี้ชาวบ้านไม่เดือดร้อนแล้ว
ชาวบ้านเดือดร้อนเข้าร้านไม่ได้
<laughs> เจ๊ตื่นมาพี่ว่าเจ๊ด่าเนี่ย
ไหม
เล่นได้เยอะเลย
แต่ว่าด่าแน่นอน
หมดด่าด่าแน่เลยดูน้ำไปขนาดนั้นนะ
อุ้ยเข้าในร้านด้วยนั่นน่ะเห็นนะลองก้มมอง
เข้าเหรอ เฮ้ยเข้าตีนไม่โค
ไม่ใช่นู่นเข้านู่นนู่นเหรอ
ไม่เข้า
ตรงโต๊ะนู่นเหรอ
ยังยังไม่เข้า
เกือบ
อ่ะเดี๋ยวนี้ครับ ใครสนใจนะครับลองสั่งก็ทำได้ ไปเธอไปร้อนวะ
อุตส่าห์ได้ที่นั่ง
นี่นะครับสนใจก็สั่งก็เล่นได้นะครับอันนี้ของเล่นนะไม่ใช่ของจริงครับ สั่งก็ไปเล่นได้ เดี๋ยวผมจะแปะเฟซคนทำไว้ให้ ใต้ ใต้คลิปแล้วกันครับ สนใจครับหน้าฟุ้งหน้าฝนครับวิดน้ำเล่นครับเล็กๆน้อยๆครับสนุกสนานแก้เครียดครับทะเลาะกับเมียเมียด่ามาก็เอาเครื่องสูบน้ำไปเล่น
ให้โดนเมียด่าเองกว่าเดิม
<laughs> วันวันไม่ทำหาอะไรเลยเล่นแล้วของเล่น ไปสนใจสั่งกันได้นะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย